ที่วัดแหลมหินหมู่ที่ 1 ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี กลุ่มรถบรรทุก 6 ล้อถมดิน ได้รวมกลุ่มการจัดผ้าป่าดิน หลังจากสมาชิกในกลุ่มมาสำรวจพื้นที่ของทางวัดว่ามีบริเวณที่เป็นที่ลุ่มต่ำและมีน้ำขัง ทำให้ใช้ประโยชน์พื้นที่ดังกล่าวไม่ได้ จึงได้ปรึกษากับทางวัดและมัคคทายก ประกอบกับมีการย้ายเจดีย์อัฐิที่อยู่ภายในโบสถ์ไปไว้ทางด้านนอก เพราะว่าทางวัดกำลังปูกระเบื้องภายในโบสถ์ทั้งหมด จึงได้จัดรวมตัวสมาชิกในกลุ่ม ร่วมมือในการนำรถดินบรรทุกดิน มาถวายวัดพร้อมทั้งนำรถไถมาปรับพื้นที่เพื่อทำให้วัดนั้นมีประโยชน์ต่อไป พร้อมทั้งนำรถไถมาปรับพื้นที่เพื่อให้วัดทำประโยชน์ต่อไป โดยหลังจากที่ขบวนรถดินได้มาถึงบริเวณวัด พระสงฆ์ได้ทำการสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้กับกลุ่มรถบรรทุกดิน ประพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่ร่วมบุญและรถบรรทุกดินทั้งหมดเพื่อความเป็นสิริมงคล จากการสอบถามนายบุญตาปั้นนาคอายุ 52 ปี ทีมงานส.จันเจ้า เป็นตัวแทนของกลุ่มสิงห์รถบรรทุก ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าเนื่องจากทางวัดแหลมหินนั้น มีความต้องการที่จะปรับพื้นที่เพื่อที่จะใช้ที่ดังกล่าวนั้น เป็นการตั้งเจดีย์และโกศอัฐิของชาวบ้านในพื้นที่ ตนจึงได้ปรึกษาในกลุ่มเพื่อนๆที่จะทำกิจกรรมขับรถดินด้วยกัน จึงได้มีความเห็นตรงกันว่าจะร่วมทำผ้าป่าดิน เพื่อที่จะนำดินมามอบให้กับทางวัด โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ หลังจากที่ตนเองนั้นได้ส่งข่าวไปกับกลุ่มเพื่อนๆได้มีสมาชิกและพันธมิตรรถเข้าร่วมจำนวนกว่า 50 คัน และได้รวบรวมเงินจำนวนหนึ่งเพื่อถวายให้กับวัด นายบุญตายังฝากกระจายข่าวว่าทางวัดใดที่ต้องการที่จะนำดินไปถมที่ สามารถที่จะติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-389-0251 หากมีการร้องขอจะนำมากระจายข่าวในกลุ่มและจะเดินทางไปที่วัดที่ต้องการต่อไป
กลุ่มได้มา บุญ ได้นำดิน มาร่วมทำบุญที่วัด แหลมหินบ้านเรา ตัวเองก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนาะมันเป็น